มาออกกำลังกายกันค่ะ ออกกำลังแต่ ออกตั้งแต่ ตีห้าครึ่งพุ่นละค่ะ ออกแล้วก็เซา ออกแล้วก็เซานะคะ ออกไปก็พักไปบ้าง ตั้งแต่ตีห้าครึ่งพุ่นละค่ะ ออก ได้เทื่อละห้านาทีก็เซานะคะก็พักผ่อนนะคะ ก็ออกอีก บ่มีบ่มีสนามเพิ่นเฮ็ดให้แล่นคืออั่นอยู่สนามหนองเนาะ <laughs> บ่คืออยู่ข้างหนองเด้ ได้แค่นี้ล่ะค่ะ วิ่งหลายก็บ่ได้เนาะค่ะปวดเข่า ปวดเข่า แล้วก็ปวดต้นแขน ออกหลายก็บ่ได้ค่ะเพราะว่าปวดปวดข้อเข่า ปวดเงาแขน เอาเพราะมันได้ขยับร่างกาย มื้อละประมาณยี่สิบสามสิบนาทีพอค่ะ ย่างยอกยอกแยกแยกออกแล้วก็ย่างไปย่างมา แขนข้างนี้มันยกบ่ขึ้นค่ะมันปวด เลยต้องค่อยๆยก ออกกำลังกายจักหน่อยก็สิได้พาหลานไปหาหมอตามนัดค่ะ หลานชายไม่สบายเป็นเป็นเป็นไอเนาะ อันนั้นแห้งบ่ได้ขยันขาเข้าเจ็บ ก็ยังให้แต่ข้างบนขยับ นะคะ ข้างบนขยับ พอแค่นี้จ้าวันนี้